ครับผม นี่คือการเชื่อมขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกผมจะ ยังไม่เชื่อมให้มันแน่นนะครับ เพราะว่า เวลาเราเชื่อมแน่นแล้วเราขยับไม่ได้นะครับ เวลาเหล็ก โครงเหล็กมันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยเราต้องทำให้มันเชื่อมให้มันครบก่อนแล้วสามารถจัด เหล็กขยับเหล็กได้นะครับ ฉะนั้นผมจะเชื่อมแท็กไว้ก่อน แท็กพอให้มันอยู่เฉยๆนะครับ พอหลังจากนั้นพอเราเชื่อมขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองขยับดูว่าตรงไหนที่ว่า เหล็กมันยังไม่เข้าที่ไม่ตรงหรือเอียงหรือไม่ได้ฉากเราก็สามารถขยับได้ครับ หลังจากนั้น พอมันขยับได้ พอเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็จะมาเชื่อมเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งโดยการเชื่อมให้มันแน่นเลย ให้มันแข็งแรงเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ